เบิ่งเนี่ยพี่น้องมาพอแล้วค้อนบินจ้ามื้อนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้องมานพุ่นเต็มค้อนเลยนึกว่าสิบ่ได้ที่มื้อนี้แต่คือเก่าจ้ะมาเก็บอันบ่ให้เสียเวลาโอ้ยงามอยู่นี่เนาะหน้าตันดีอุ้ยดอกนาแห้ง
งาม
อือดอกงามนะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะพี่น้องตุลาคมหกแปดเนาะจ้ะมากับบรรยากาศพ้นหน่อยนิดๆพี่น้อง
ฝนตกปกแป๊กปกแป๊กอยู่
แม่นพ้นลิ้นจ้ะขึ้นวัดผู้พระลานสูงคือเก่าเนาะอำเภอนาจุไรจังหวัดอุบลจ้ะมาตามหาเห็ดบดคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิโศกสิหวานหมอเนาะพ่อใหญ่ก่อน
แม่นไปลุ้นน้ำกันอีกเบิ่งมือหนึ่งเบิ่งว่า มันสิโศกสิหมานคือเก่าบ่
พ้นกัน
มื้อนี้เอามาสองตาเด้ครับยาย
พ้นสิตกพ้นก็ตกเริ่มเป็นครึมๆเนาะ
แม่น
พ้นก็ลิ้นอยู่ได้เดียวนี่พี่น้อง ไป
ไป
เอาไปเบิ่งสิโศกสิมานบ่
ไปลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้
อู้มันออกสมองมันแห้ง
ดอกพอดีงามเลยโอ้โหขาวอยู่ลุม
โอ้ขนาดบ่ได้มา
พอดีเลยสวย
มื้อนั้นมามื้อนั้นบ่มีเลย
อันนี้ว่ามันเฮ็ดเป็น
ออกไฟเต๋อเดี๋ยวนี้เนาะ บ่เอาทุกคน เอาไปสิ เดี๋ยวเดินทางโอ้ยยังรถหนีก็ จมไว้กัน มาพี่น้อง
เก็บก่อน
คอนนี่โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กำลังพอดีเลยทำเดือนสิบเลยเนาะ
นี่แหละพอดี
เจ้าเทิงมัน
ถึงเอาละ
โอ้ย
แต่ว่า ดอกแรกๆแนมสิบ่อยากหนาปานใด
เอาเก็บดิล่ะเดี๋ยวก่อน ค่อยเก็บบ่ถึง
ถึงนี่ดอก โอ้ย ถ้ากระตาตก
เอาสินี่
เออ
เก็บเอาเลยเด้อ
เออเออ
อุ้ยดอกสั่นพอดีเนาะ จะตัดแหลก ก้อนเดียวกันนะพี่น้อง อุ้ยเหงือดแห้งหวานมากมันนะบ่มี
โอ้กำลังเป็นตุ่มเสียเลย
อืมมามันบ่มีพ่อดอก ก่อน มันขึ้นแดงมันขึ้นไหวเติบเนาะ พอ
ทางผีคือ นี่เลยเนาะ
โอ้ย ดอกงามเลยตอนนี้ ดอกส้มขึ้นกระตาไว้ มันถือผลเปื่อยก็มี ถ้าอยู่ฝนตกบ่แห้ง ตกแห้งนี่เปื่อยเห็ด เด็ด เก็บเอาตัวใดมัน
หาเก็บตัวได้มันใหญ่ อุ้ยถ้าไฟใหม่ๆคักเลย นี่ดอก
ยายมองได้ดอกสองดอกแต่สิเก็บเอาเลย
ข้างล่าง
ดอกข้างดอกใหญ่เลย เฮ็ดเฮ็ดซุปก็มี
ก็คือบ่เห็นเห็นเห็ดสุ
มีทางเข้ามาเลยกันนี่ เอออะไรได้ดูดิ
อืมบ่เอา ไฟใหม่เล่นคอน
มันเป็นสูบเฮ็ดสูบก็มีเนาะ
อ้าวก็บ่เห็นบ่หมอ
อู้ข้างใน
อ้าว
เอาไปเดี๋ยวเขามาเลิกไปนี่
เมื่อวานนี่พอดีเฮาบ่ได้มาบัดเมื่อวาน ใหญ่ไว้ได้เห็นหวนนี่ปะ ใหญ่ไว้ แกงได้อยู่นี่
อืม เนี่ยเอาที่พี่ก่อนไหมแต่มันเห็นกล่อง อยู่ข้างในเขาเก็บเอา เอาออกรวมกันก็สิหลายเติบอยู่เนาะ เอาบ่นี่เฮ็ด
เอาเอาเลยเนาะเฮ็ดสุก โอ้ยมันเอามายางลงมาโดดกันนี่ นี่เห็ดปลายขาวก็มี เสียงสุบแสบซ้ำนี่ พอดีสุบเลย เห็ดปลายขาวยังออกจัง แต่ถึงเนาะ มันมีหลายงวดงวดอันนี้นี่ งวดนี่ห้ามบ่ได้มาเก็บ ที่เต็มตา
ระวังนะที่เอาเองดอก
เอาพี่น้องพี่ย่างไกลมาเห็นเห็ดปวกสองดอกพี่น้องก็เลยพากันหา มาพอเห็ดบดบาน เออเห็นเห็ดปวกเขามาหาก็เห็นเห็ดบดเลยบาน กำลังอ่อนๆเลย ขอนสี่จ้ะ แกงหน่อยหนึ่งได้นี่ มันไปนี่ ที่มันก็บ่ยาก ขอนี่บ่หูได้ขอนี่ นี่บังเอิญมาขอ
ข้างล่างก็มี ข้างล่างเขา
ใช่ ข้างล่างแม่บ่
นี่มีลูก ลูก
ไม่ได้ขายยังไง มันอยากมันหมมันอยากดอกดอกดอกบาง ให้มันอยู่แดดเนี่ยมันก็สีดอกหนา ว่าเป็นตัวออกก็ออก บานค้อนเป็นตัวออกมันบ่ออกได้บาน วันนี้เอามาสองตาได้พี่น้องเลย มันจะมานบ่ เอาสุด โอ้เต็มตาละ
เก็บไว้เลยไหม
โอ้ยไปอยากขวัญเอา เอาอยู่งาน แต่ว่าอย่างเหมือนเนาะระวังเด้อมันงักกอกกอกเด้อ มันเหมือดบ่เห็นหอนหาบ่อยากขอน บ่เห็นหอนดอกเฮกพี่น้องเหมือนแห้ง
เราก็ดีบ่
พอดีงาม
เอ้า
นี่ดิ
ใส่ เอา
โอ้ย
บ่เห็น
แต่พ่อเด้อ โอ้หาเขาหน่อย
ออกได้งาโอ้เห็ดปลายขาวตัวนี้ เห็ดสุก อุ้ย แตกไปเลย
นี่เลยถ่ายให้ดู
งามเนาะแต่ว่ามันออกมาหลายเนาะ
พูดไปเก็บไปก่อน
ไปปลายหัวมาก่อน อือดอกหมุกดีแฮง แกงหวานดีแล้วนี่
เก็บเก็บง่ายบ่แม่
ง่ายอยู่
ดอกเป็นจังงามเก็บง่าย
อืมเก็บง่ายตัวไหน มันคอนี่หยาบเลยบ้าน คอนี่เก็บง่ายอุ้ยขาเนาะ
ขาอวบเนาะ
อืม คนมาตกมันแดดออกไข่อยู่ ก็เห็นความมันกะ
อืมเสียงงามดิ
เก็บเตรียมตาแล้วพี่น้อง ไม่ใช่ขอนก็มีอีก อุ้ยขอนยังใหม่อยู่นี่หัวท้องที่มันจะออกลายนี่เนาะ
ค้อนใหม่บ่นี่
อืมบ่ใหม่ปานใด หัวท้องที่มันจะออกมันยัง เก็บเอาโดดน้องเขียว เออ ลองนี่กัน อืม ลองงามเลย บ่ได้ออกบ่สุขอนเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ด ย่างโดนเตือบจังพออยู่
นี่คือไว้สองสามคน
หวดท้องที่มันจะออกลาย บ่ต้องค้างทางมา
แม่ใส่
สองสามดอกคือเอา
มันจะมาโหลด
โอ้ดอกงามอยู่เด้อเนาะ
ของงามอยู่ เอาไม่จะเกี่ยวดอกมันนะ เบิ่งเนี่ยพี่น้องมาพอแล้วค้อนบินจ้ามื้อนี้ เบิ่งเนี่ยพี่น้องมานพุ่น เต็มค้อนเลย นึกว่าสิบ่ได้ที่มื้อนี้ แต่คือเก่าจ้ะ
โอ้ยเนาะ
เต็มค้อนเลยค้อนบินเลยจ้ะ
เก็บทางใดก่อนบ่
เก็บพุ่นแล้วทางเหงาถ่ายพี่น้องเบิ่งซะก่อน พุ่น งามแฮง สุดยอดเลยกระตาตัวนั้นก็สิเต็มแล้วพี่น้อง
เออออกไปสู่ทางนี้ก็มีนี่
อืม
อ่ะมาเก็บ
มาเก็บอันบ่ให้เสียเวลา
มันบ่ย่ายมันบ่
มันอยู่มันอยู่ ค้อนบินเลยบานนี่ เต็มแถ่สองตานี่ เอามาสองกระตาเลยมันนี่พี่น้อง
เต็มท้องตาแท้ละมือ
เต็มแท้
โอ้ย
ก็มีกินเผามัน นี่กินคือจังคนดังไฟเผามัน
อู้ตัวนั้นดอก
อุ้ย แน่นะคุณ
คัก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  ขอฝากส่องหนูกร Channel ในอ้อมอกอ้อมใจ ของ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ ที่เขามารับชม เห็ดสวยๆงามๆ มื้อนี้ถือว่าหมานคักพี่น้องเลย
รอบแรกได้นี่พี่น้อง
พี่ตาหนึ่ง
รอบนี้มัน มันยังอันนี้อยู่เนาะ
เต็มตา
ค้อนยังซูมแห้งอยู่
โอ้ย เต็มตาเนาะใหญ่เนาะ
เสียงคนบ่
แกงเทียบๆเพชรสมวันนี้
พอ เสียงคนบ่พอ
เสียงคนที่ไหนกูว่า ดังไฟเผามัน จะกินมันอยู่
อืมน่าก็ได้กินคือกัน
เก็บปากเก็บปากเก็บมาเก็บไก่กันไปยังวะ
บ่ก็ดอก
เก็บปากเก็บปาก
ผู้ให้ไปทำเลยครับ
อืมอยู่ทำมาเลย คนแท้ละ
เออคนละเพราะ ยังหรอก
อืมมันทำก็ไกลเติบอยู่
เออใจเย็นๆใจเย็นๆยาย
เก็บเก็บไป
ปกติเก็บทั้งถือกัน
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเผามันอยู่
ดอกงามๆอยู่พุ่นเก็บเลยพอ
บ่แล้วดอกอันนี้มัน
โอเคบ่
บ่มันคือดอกอะไรดอก
เอาไว้ เอฟ ซี เบิ่งดิ
สะออนเนาะ
เย็นๆต้องฟังต้องฟัง เต็มตาแท้นะเจ้าเอาถุงไข่ยุเอาถุงเอานำ
ถุงเอามาอยู่ นี่นี่ค่ะ
เสียงรถมันจะใส่ตรงเป็นวันเป็นวันเนาะ
อืม โอเค
โอ้เขาก็มาหากินโอ้ผุนอยู่ใต้ก็มีค่ะ
เก็บมาที่ละ
เก็บเอาที่ละพอขึ้นแต่ อ่ะมาปีเดี๋ยวบ่แม่
ออกก็หอดลุ่มตัว
มันเพิ่นสิออกเนาะ
เต็มแท้สองตานี่
พอได้ใส่ เขาก็มาหาเห็ด คือกันล่ะ
อือฮึเอาตัว
ตัวนี้เป็นคนหลับเขา สิหลับบุบุกแกนพะโล
เขาว่าบ่
ทางเปลี่ยนไปเห็นสิ
เอาเข้า
บ่ถ้าเขาบ่บ่มาทางนี้เขาก็บ่เห็น
อืม
นอกจากเขาสิมาทางนี้เขาก็เห็นแล้วเนาะ
ก็จะเห็นของ มันมีคนรับไง
<laughs> ไปคอนใดก็บ่มีคอนลับบ่
อืม
เด็ดเอาก่อนเอามาสิ
เอาเอาไป
อุ้ย นี่มันอยู่ใต้คอนี่เอาเก็บเอาเบิดเขาสิเล่มเอาทั้งคนเลย
ตัวมีก่อนบ่
เอาค้อนนี้ไปเลยก่อนแม่ค่ะฉัน เก็บไปเป็นต้นตอนไป
เชียงใหม่บ่ เชียงใหม่หากัน
อืม ถึงนี่จะโดนเนี่ย
แต่ว่ากินเผามันก็มีอย่างนี้ ฮะ กินเผามัน สลัง
จริง
เก็บเอาเบิดนะ เก็บจุก
เริ่มได้พี่ไป โอ้ ยังอยู่ตัวนี้เต็มตาเลยว่า
เต็มแล้ว
มันเหียบมันนั่น
นี่นะมันดอกหามตัวนี้
เกี่ยวว่ามันสิบ่ได้ ก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิบ่
บ่ได้ค้อนบิน
อืม มองเล็กๆน้อยๆนะ
แม่ค่ะ
ไปทางคุณบ่ได้ค้อนบินซ้ำ
ดีนะเนาะเฮาบ่ไปเนาะ
แต่ว่ามืออื่น มืออื่นสิอาจสิออกหลายเลย
ที่แรกเฮาว่าสิไปทางพุ่นเด้ที่แรก
ลงไปหันบ่
<laughs> ดีอยู่บ่ไป
ไปทางผีเนาะไปน้ำทางรถเนาะ
อืม
ขากลับจัง มาคอนหนึ่ง
ว่าฉันบ่ได้ขอนี่แท้
โอ้ ไอ้ตัวนี้ที่ใหญ่
อืม
เออ
เตรียมซองตายเด้อพี่น้องเลย มาหาเด้อมื้อนี้
เอาตาให้พี่น้องเบิ่งเก็บแล้วบาด โอ้
ดอกงามงามนี่
ย เออ
ก็อัน
แต่ทั้งใจ
ก็มันสิดอกใหญ่กว่าคน คนก็เก็บเห็ดปวกนั่นเนี่ยนะพี่น้องเห็ดปวกก็ออก
ฮะ
มันอ่อนอยู่ตัวนี้
อ่อนเนาะ
ตัวนี้พี่น้อง
ช่องตา
ช่องกระตาเลย เต็มแล้ว
อืม พูด อุ้ย
ตอนนี้เก็บตามเทียละ จงไหวบ้านนี่
เก็บมัน
มันก็ใหญ่ขึ้นมาอยู่
ดอกจากบางแน่เนาะ
อืม มันหุ่ม ดอกมันบาง
แม่ไปก่อน
อืมสีหน่อยๆนี่มันบ่ใหญ่หรอก
บ่ใหญ่ มันใหญ่ มันบ่แดด คันมันแดดอาจสิใหญ่
ใช่บ่ฮึบ่เลย
ทายทาย
หายแทงเก็บ
เก็บทีละพอ
ดอกนาดีเลยดอกงาม
ดอกงามอยู่นี่เนี่ยเบิ่งเนาะ
เจ้าเจ้าคือสิเก็บได้ สมมุติว่าเจ้ามา
ต่อยเอาแล้วเนาะ
เอาใหม่เด้อต่อยเอาเนาะ
อืม มึงในพี่น้องนี่มันเป็นโกงขึ้น
อู้ดอกงามเนาะ
มันดอกนายังวะใครก็บ่หันอยู่ มาเอาก็สิเอาไม้ต่อยเอา
เดี๋ยวเอาได้ เม็ดมาบ่
เขียนมาถึงก็เอาเอาบ่เอา ตัวได้เขียนถึงยังเอา
อ๋อ
ให้แม่เอามาเบิ่งแหน่
ดอกงามงาม
ดอกงามบ่
งามเลยนะ
ยังมีตุ่มมันอยู่เลยเอาไว้นี่ละตุ่ม
เนาะ
อุ้ยดอกนาแห้ง
น้ำถึงแล้ว
อือดอกงามนะ
มองนี้ก็มองนี้ก็พ่อแกงเลยเนี่ย
ขายาวแห้ง
น้ำเห็ดบ่ได้
ก็ได้อยู่ งามอยู่นี่เนาะ หน้าตันดี มีก็มีตัวอันนี้เด้อบ้านพี่น้องเฮ็ดนี่ ตัวเฮาบ่ทันได้เก็บนี่มันสิหยัง ตัวเก็บไปแล้วค้อนเก็บไปแล้วบ่บ่มีตุ่มมาขึ้นมาอีกเลย นี่ก็มีบ่หลาย
แม่กำลังแตกใหม่ก็มี
ว้าว เก็บเห็ดก่อน มาพี่น้องมาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า
มานคักน้องมันนี่
แมนเต็มสองตาจ้ะเรือกับเรือเสียถุงน้ำเนี่ยจ้ะ
มานกว่าเมื่อวานนี่
หมานก็เมื่อวานอยู่จ้ะ
สองตา
สอง
ได้ใส่ถุงน้ำพร้อม
แล้วก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ
แมน
เอาคลิปนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแกงแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพอกันใหม่จ้ะพี่น้องมาลุ้นกันต่อว่าสิโศกสิหมานบ่เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปมา